สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน มาอีกแล้วนะคะ ลูกหลงแม่นะคะ มาอีกแล้วนะคะ ดู นอนข้างหนึ่งก็ลูกตัวเอง อีกข้างหนึ่งก็ลูกคนอื่น แต่กลับมาเลียตัวให้ลูกคนอื่นนะคะ ดูน่ะ ขนุนข้างหนึ่ง ใบตองข้างหนึ่ง โอ้ยสงสารแตงกวา ตัวเองก็ติดสัตว์ด้วยนะคะ ติดหนุ่มด้วย ลูกก็ห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่แบบนี้นะคะ เนี่ย วันนี้มีแต่คลิปเด็กๆกินนมน่ะ <laughs> โอ้ยเอ็นดูเหลือเกิน วันนี้ก็เข้าไปดู <laughs> ดูนะคะ เหมือนแบบ ดูน่ะ ลูกข้างหนึ่งก็ไม่ใช่ลูกตัวเอง อีกข้างหนึ่งถึงจะเป็นลูกตัวเอง แล้วก็ห้อยตรงเตงอยู่งั้นน่ะ อ้าว ลูกก็เกาะกันอยู่งั้นน่ะ โอ้ยลูกเอ้ย ไปละ ไปละ ไม่เอาละ ลูกก็หอมกันเองเลียกันเองเอา <laughs> ลูกเลียกันเองเอา ดูกันเอง แม่เราไปแล้ว แม่ไปแล้ว เรามาเลียกันเองเถอะ ไปละ ตามแม่อีกแล้ว แม่รำคาญ <laughs> แม่บอกไม่เอารำคาญ รำคาญ ลูกก็ตามต้อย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 ดูนะคะน่ะดูคนละข้างอ่ะ เอาไง อ่ะนู่นนั่นนั่นเจ้าขนุนนะคะ เขาติดแม่ติดนมแม่มากนะคะ ดูเอามีมือกอดด้วยนะ เอามือมากอดแม่ด้วยนะคะ น่าสงสารมากเลยขนุนน่ะ แม่เขาไม่ให้กินนมนะคะ แม่ทับทิมไม่ยอมให้ลูกกินนม เนี่ย โอ้ยดูดนมแม่ สงสารทั้งลูก สงสารทั้งแม่ แม่บุญธรรมเนี่ย สงสารทั้งลูกและสงสารทั้งแม่บุญธรรม นะคะ ลูกก็อยากจะกินนม ดูน่ะ โอ้ย แม่บุญธรรมก็จะกินข้าว เอ็นดู เอ็นดูความรักของแม่แตงกวานะคะ แตงกวาเขารักทั้งๆที่ไม่ใช่ลูกตัวเองอ่ะ เขารักมากเลยดู ให้ลูกกินนมตัวเองก็กินข้าว โถ่เอ้ยลูกเอ้ย สงสาร แล้วกลางวันก็ไม่ได้นอนด้วยค่ะ กลางวันกลางคืนไม่ค่อยได้นอนร้อง ร้องติดนม สงสารจังเลยดู ใบตองไปละ ไปละ แม่ไปละ <laughs> โอ้ย ยืดตัวหน่อย แม่ลูกเดินอีกทางหนึ่ง แม่เดินทางหนึ่ง ดูนะเขาจะไปไหนกัน โอ้ยเดินตามหาแม่นะคะ สงสารขนุนมากเลย สงสารมากๆเลยขนุนน่ะ เดินตามหาแม่ แม่หนูอยู่ไหนลูก แม่หนูอยู่ไหน เดินตามหาแม่นะคะ แม่อยู่ไหนลูก ขนุนเอ้ย โอ้ยหลงแม่น่ะลูก เด็กหลงแม่น่าสงสาร โอ้ยสงสาร เด็กหลงแม่ เด็กน้อยเอ้ย เขาไม่โตนะคะ เขายังดูเหมือนเป็นเด็กอยู่นะคะ ต้องเดินกินนมแม่นะคะ เดินตามพี่ข้าวเหนียว พี่มะลิอะ หาแม่ จะมากินน้ำ จะมากินน้ำนะคะ <laughs> เด็กน้อยอยู่อบอุ่น แต่ก็น่าสงสารนะคะ อยู่อบอุ่นมากเลยนะ มีทั้งแม่ตัวเอง มีทั้งแม่บุญธรรม มีพี่ๆน้องๆเต็มไปหมด แต่ก็อดสงสารไม่ได้ นี่ไง แม่เขาอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ แม่นอนอยู่ตรงนี้ หนีลูก มานอนในเปล ตรงใกล้ๆเปลเนี่ยค่ะ หนีลูกมานอนในกรงนะคะ หนีมาแอบอยู่ตรงนี้ <laughs> เบื่อลูก แม่เบื่อลูก แอบมาอยู่ตรงนี้ เอ้ย เดินมาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวตามแม่มาแล้ว ตามแม่บุญธรรมมาแล้ว มาแล้ว นั่งมอง นั่งมอง เห็นแม่ตัวเองไหม ยังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นนะ สงสาร สงสารขนุนมากๆเลยนะคะ น่าสงสารมากๆเลย เอ้ย ไปกินนมแม่ไป ไปกินนมแม่นะ เดี๋ยวแม่จะลองเอาน้องไปกินนมแม่ดูนะคะ เอาน้องไปกินนมแม่ แม่เขาจะเป็นยังไงนะคะ สงสารขนุน อ่ะ กินนมแม่ลูก กินนมแม่ ดูสิ โอ้ย แม่ทำลูกน่าสงสาร โอ้ย สงสาร สงสาร ต้องอุ้มมาเลยนะคะ แม่ต้องอุ้มออกมา ออกมากอดเลยนะคะ สงสารขนุน สงสาร ต้องอุ้มมากอดเลยนะคะ โอ้ย คนเก่ง สงสารจังเลยลูก แม่ไม่เอาหนู มาอยู่นี่ อยู่กับใบตองนะลูกนะ อยู่กับใบตอง ใบตองเป็นเพื่อนนะลูก ใบตองแต่งตัวให้น้อง ไม่ใช่น้องสิ ต้องเป็นพี่ เพราะขนุนน่าจะคลอดก่อนนะคะ แต่ใบตองดูเข้มแข็งกว่า เข้มแข็งกว่าขนุนนะคะ ขนุนดูเหมือนเป็นน้องเลยนะคะ สงสาร ปลอบใจกัน แม่ไม่เอา ปลอบใจกัน ให้มีพี่มะลิด้วย แม่ไม่เอา นั่งมองแม่ นั่งมองแม่น่าสงสาร แม่ไม่เอาหนู ใบตองปลอบใจ โอ้ย น่าสงสารจังเลยลูก ทางโน้นก็เลียกันเอา เอา เอา เอาข้าวนึ่ง ข้าวนึ่งกับแตงกวาเอาเลียกันเอา เอาโอ้แต่ละคน <laughs> ใบตองเก่งจังเลยลูกเก่งมากๆเลย แต่งตัวให้กับขนุนเก่งมากๆขนุนจะได้ไม่เหงานะลูกนะ ขวัญข้าว ขวัญข้าว เลียกันไปคู่นั้นน่ะ ข้าวกล้อง เนี่ย แม่แตงกวาใจดีจนลูกๆคนไหนมาก็มาแวะหานะคะ แวะหาแม่แตงกวาตลอดเลยนะคะเพราะเขาใจดี เลี้ยงเด็กๆทั้งหมดนะคะ ทั้งที่เองก็กำลังจะติดหนมแต่ก็ใจดีเลี้ยงลูกๆนะคะทั้งที่ไม่ใช่ลูกตัวเอง ดูนะคะเด็กๆเขาก็รู้ว่าแม่แตงกวารักเขานะคะเขาก็เนี่ยมุดจะกินนม <laughs> ไม่ให้กินเอามีตบหน่อยนึง <laughs> ไม่ให้กินนะคะเริ่มรำคาญ ลองมะยมให้เขาดูนะคะว่าเขาจะยอมอยู่กับมะยมไหม มีเลียมะยมดม ดมลูกนะคะ ดมเลียเลียให้มะยม เลียนะคะ ยอม แต่งตัวอ๋อมีตบอีก <laughs> ออกไปลูกออกไปออกไปไม่เอาละไม่เอาละไม่อยู่ละ
ไหนดังนะลงมา นะแต่ว่า เป็นพ้นดอก
เอ้ย
นี่
ตา โอ้ยสีเต็มมือสีเต็มหน้าเลยตาเอ้ย สีเต็มหน้าเลย
นี่
<laughs> มาทาสี มาทาสีนะคะมากับตา ตาชวนมาทาสี แล้วก็มีน้องแป้ง น้องแป้ง
สวัสดีค่ะ
น้องแป้งทาสีนะคะ นี่ เหนื่อยหอบแหกๆเลยตา ทาสีตรงองค์ปู่นะคะ
หลานอยู่ดีไม่แห้ง หลานมีความสุขความเจริญเด้อ
ทาสีตรงองค์ปู่นะคะและตรงท่านนี่ก็มี ไฟแล้วนะคะ ตอนแรกแม่เกียง จะมาติดไฟที่องค์ปู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าคนติดไฟเนี่ย ยังไม่ว่างนะคะ ก็รอนานพอสมควรนะคะอยู่ๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ก็อบต.มาติดให้เฉยเลยนะคะ โอ้โหอนุโมทนากับอบต.ด้วยนะคะตอนแรกแม่เกียงซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาแล้วนะเพื่อจะมาติดตรงนี้นะคะเพราะแม่เกียงบอกกั
อบต.เพิ่นไม่เห็นบ่
บทางวัดว่าแม่เกียงอยากให้ตรงองค์พระท่านเนี่ยอยากมีแสงสว่างนะคะช่วยติดให้ทีแม่เกียงก็บอกทางวัดแบบนี้นะคะทีนี้คนที่ทำน้องพระอาจารย์นะคะงานเยอะนะคะกำลังทำกรงหมาอยู่กำลังทำตรงนั้นอยู่ก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะมาติดไฟตรงนี้นะคะ อยู่ๆท่านก็ให้คนมาติดเฉยเลย <laughs> ท่านคงดลจิตดลใจให้ทางอบต.มาติดไฟนะคะกลางคืนสว่างมากเลยนะคะเห็นทางวัดบอกนะคะโอ้ดีเลยค่ะอนุโมทนาสาธุนะคะตอนนี้แม่เกียงก็กำลังมาทาสีนะคะนี่ สีนะคะ สีตรงนี้นะคะ คือจริงๆแล้วแม่เกียงให้ตาเนี่ยมาทาตั้งแต่แม่เกียงอยู่กรุงเทพแล้วนะคะตั้งแต่แม่เกียงยังไม่ย้ายมานะคะ แม่เกียงให้ตากับหลานเนี่ยมาทาสีขาวก่อนนะคะอันดับแรกนะคะทาสีขาวก่อน แต่ตาเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเป็นหอบเป็นอะไรตาก็เลยหยุดไปนะคะไม่ได้มาทาจนสุดท้ายแม่เกียงได้มาทาเองนะคะ สีทองนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามเลยนะคะ
ในเด้อไฟมาลัดในเด้อมาท่านเด้อ
เนี่ยค่ะ สีทองสวยงามนะคะกำลังทากันนะคะ กำลังทากัน
มาหอดนี่แหละ
ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเสร็จหรือเปล่านะคะ วันนี้จะเสร็จหรือเปล่านะคะเพราะว่า เยอะ
พูดเถอะ
หลายตุ่ม <laughs> ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะเนี่ยค่ะหลายอันเลยนะคะนี่เป็นแบบนี้นะคะที่ยังไม่ทาเป็นแบบนี้พอทาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
หนักมาไหวหลวงพ่อ โอ้ยยังงาม นั่งหัวยุ่งๆเนาะ
ตานั่งพักแล้วก็นั่งคุยกับ พระท่านนะคะ <laughs> กับพ่อปู่พญานาคนะคะ <laughs> นั่งคุย
1 2 3 4 5
ก็
นี่น่าเช็คหัว
แม่เกียงเอาบุญมาฝาก FC ทุกท่านด้วยนะคะอนุโมทนาด้วยกันนะคะ
พัก
เสร็จแล้วนะคะข้างบน นี้เสร็จแล้วนะคะ